สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อันนี้เป็น เอ่อหัวชาร์จ เอ่อช่องจุดบุหรี่เนาะ ช่องนี้นะครับ นี่เนาะ เป็นต่อสาย ท้ายซีมือถือคือทั่วไปแหละ เดี๋ยวลองมารีวิวให้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับ ก็แกะออกมานะครับ ก็ของแบรนด์นี้เนาะ เจอไปดูกล่องรอบๆนะครับ นี่นะครับ ไฟสิบสองยี่สิบสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองแกะให้ดูตัวข้างในนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ แม็กร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ ท้ายสี่ อ่า นี่ครับ เป็นหัวหิ้วอย่างนี้ได้เนาะ แต่น้ำหนักหนักอยู่นะ หัวกดนะครับ โอเค จะลองใส่ เสียบช่องจุดบุหรี่ อ๋อ นี่น่าจะเป็นเอาไว้ เอาไว้ดึง เพราะว่าอันนี้มันเล็กมากเลยนะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ เวลาออกก็ดึง งัดนี่ดึง นี่ครับ เดี๋ยวผมลองออนกุญแจรถนะว่าจะมีไฟหรือเปล่า อ๋อ นี่นะครับ เป็น สีฟ้านะครับ ลองหมุน ก็ มันเสมอพอดีรูนี่ โอ้ แจ๋วเลย นี่นะครับ ปิดได้ด้วย เออ แจ๋วแจ๋ว คือ แบบว่าทุกทีใช่ไหม ทุกทีมันจะล้น แบบประมาณนี้เนาะ ใหญ่ๆนี่ ไม่สามารถปิดรูได้ อันนี้สามารถเปิดปิดได้เลย ใส่ปึ๊บ นี่ ล็อกแน่นหนา แข็งมาก ปิดฝาจึ๊บ แจ๋วเลยนะครับ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อเนาะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านมานะครับ ของแบรนด์นี้เนาะ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ